นะฮะส่วนไอหัวไอหัวเหม่งมาซะโอ้ยตอนนี้เวียดนามเนี่ยนะเขาปรับเขาเขาปฏิรูประบบราชการแล้วเมืองไทยยังไงเหรอไม่กล้าไม่กล้าพ่อมึงดิเขาทํามาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วนะฮะแล้วอยากจะถามว่ามือพูดทําไมระบบราชการในประเทศไทยเนี่ยทนบอกว่ามึงเคยแตะได้เหรอมึงลองบอกสิว่าจะปฏิรูปอะ่ะปฏิรูปปากมึงก่อนค่ะ นะคะระบบราชการดิฉันบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่อยากจะปฏิรูปมึงก็ทําได้ทักษิณเขาทามาแล้วถ้าไม่ถูกรัฐประหารป่านนี้เนี่ยะคะ้าราชการมันจะต้องอะไรต่ออะไรกว่านี้จําได้ไหมคะค่าราชการที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าเป็นเจ้าเจ้าคนนายคนคมนะคะประชาชนเวลาไปติดต่ออะไรดิฉันยังเคยเจอเลยตั้งแต่มีพักไทยรักไทยขึ้นมามันกล้าไหมนะคะ ในที่สุดต้องทําตัวให้คือมีทักษินมีพักใครแล้วใครข้าราชการถึงได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีหน้าที่รับใช้ประชาชนค่ะไม่ใช่มาเป็นเจ้าเจ้าพ่อ,เจ,พอเจ้าแม่ไม่ใช่มาเป็นเจ้านายประชาชนข้าราชการดีๆมีนะคะอันนี้ต้องขออภยัยอันนี้พูดถึงคนที่ไม่ดีนะคะไม่ดีก็ต้องว่ากันเพราะคุณรับเงินเดือนที่เป็นภาษีประชาชนคุณเข้ามาเป็นข้าราชการคุณต้องย่อมรู้อยู่แล้วว่าคําว่าข้าราชการนะคะคุณจะมาเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้ซีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ประชาชนต้องเหนือกว่าคุณ นะคะไม่ใช่ให้ประชาชนเขานอกน้องเข้าไปหาคุณอย่าหลงประเด็นอย่าหลงผิดนะคะมีเครื่องแบบใส่มีหัวโขนใส่เวลาที่คุณถอดพวกนี้ออกคุณก็เป็นประชาชนเหมือนกับเราที่สําคัญเลยก็คือนะคบประชาชนนั้นเลี้ยงข้าราชการเลี้ยงยันตายอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่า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 ไปเยอะนะคะอย่างกรณีของเอเมงเนี่ยฉันบอกว่ามึงทํามาหากินอะไรถ้าไม่ได้ทําสื่ออยู่ที่ช่องที่มีภาษีประชาชนไปค้าจุนอยู่ปีละสองพันกว่าล้านเนี่ย มึงจะทําอะไรกินคะแล้วทางที่จะใช้สื่อตรงนี้นะครับเป็นเป็นเป็นอ่อเป็นกระบอกเสียงเป็นอะไรนะคะที่จะทําให้ประเทศชาติดูดีมีชาติตระกูลช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศจเจริญแล้วมึงจะตายหากันหรือไงออกมาพูดแต่ละอย่างนะคะดิฉันบอกว่าจะปฏิรูประบบราชการปฏิรูปพวกมึงนั่นแหละคะ่ะนะคะเลิกหาแดกเลิกเกาะไทย PBS ทีค่ะนั่นคือภาษีประชาชนที่ไม่ได้มีใครเนี่ยนะคะที่จะ ที่ชอบให้พวกมึงไปนั่งด่าเขาบนภาษีของเขานะจําพวกมึงกันเอาไวใ้ให้ดีส่วนอีคุณหญิงนายอีนี่ก็เป็นสาวกสันติอโศกมาจากไหนต่ไรแล้วก็เป็นเด็กจำลองก็รู้ๆกันอยู่แล้ววันดีคืนดีนะคะออกมาพูดบอกว่าผิดหวังรัฐบาลที่ปัดตกบํานาญประชาชนเอา้าบํานาญประชาชนนี่มันเป็นนโยบายของใครใคะอีเป็ด นโยบายของเขาเองเขายังไม่มีปัญญาทมจนครบเลยนี่เขาเพิ่งเข้ามาแค่เนี้แล้วมึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะคะว่าบํานาญประชาชนมันทามันทาไม่ได้เพราะตอนนี้ดิฉันบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทําอย่างเช่นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะที่เขาแจกประชาชนเนี่ยมึงด่าทุกวันอะไรทุกวันแต่ว่าเป็นของมึงแล้วมันดีเหรอถ้าเป็นของเพื่อไทยทํานี่คือมันไม่ดีมันไม่ได้ไม่มีทางทําได้ไม่มีปัญญาไม,ม่จะไม่มีใครได้เงินสักบาทแต่เพราะเป็นของมึงคือดีผิดหวัง แล้วไปแหกปากบอกพี่น้องประชาชนว่าเจ้าค่าเอ้ยวันนี้รัฐบาลแพทองทานนายกอุ้งอิงปัดตกบรรานาประชาชนแล้วค่ะแล้วได้ผลไหมฮะมีแต่เขาด่ากลับมึงคิดมาได้ยังไงนะคะคนละสามพันกูก็อยากได้แต่มันทําได้ไหมลนะ่ะเอาเงินที่ไหนมันต้องคิดแบบนี้ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะดา่าไม่แหกตาดูนะก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่มีการเ,เลือกตั้งเมื่อปีห้าสี่ หวังเลยเนาะว่าตัวเองอาจจะนู่นนี่นั่นสุดท้ายเขาไปเอาน้องสาวเขาขึ้นมาก็สำเร็จค่ะถ้าเป็นมึงอาจจะไม่ได้ก็ได้ถ้าเขาเลือกมึงเขาอาจจะไม่ได้สชะ้าการเลือกตั้งก็ได้เขาเลือกน้องสาวเขาเข้ามาแค่สี่สิบกว่าวันได้เป็นนายกนะคะพอมาถึงตอนนี้เขาก็เลือกลูกเขานะะมึงไปตั้งพรรคการเมืองเองเวลาไปหาเสียงเนี่ยนะมึงยังตกปลาในบ่อเพื่อนเลยเขามีหลักฐานนะไม่ใช่ไม่มี แล้ววันนี้มาสิ้นหวังอะไรมึงมาหวังอะไรกับกูครับมึงก็ไปอยู่ฝ่ายค้านมึงก็ไปเกาะกันอยู่นู่นแล้วมาเอาความหวังฝากไว้ที่กูทําไมพักเพื่อไทยมีหน้าที่นะคะไปทําให้มึงมีหวังเหรอคะเขาต้องทําให้ประชาชนมีหวังไม่ใช่มึงนะฮะส่วนถ้าอยากจะทําจริงๆอีดิฉันบอกว่าความจริงไม่ต้องมึงก็ได้ทําเศรษฐกิจให้ดีๆสิพักเพื่อไทยก็มีปัญญาทำทำรัฐสวัสดิการนะคะพูดกันเมาพูดกันมันมาก แล้วถามว่าจะทํำยังไงในเมื่อการเก็บภาษีเขาจะขึ้นภาษีมึงก็ด่ารัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนถ้าไม่ได้เอามาจากภาษีพอเขาขยับว่าจะขึ้นภาษีมูลค่าเพาิ่มนู่นนั่นก็แห่กันออกมาด่ามึงเป็นประเทศที่ดิฉันบอกว่ามึงจะจเจริญได้ยังไงนะฮะอย่างที่บอกว่าอู้เวียดนามเขาปฏิรูประบบราชการเขาทําได้ค่ะเพราะเขาไม่มีสื่อเฮี้ยๆอย่างมึงนะประเทศเขาคือแบบคนที่เขาเป็นผู้นําเขาสามารถทําอะไรก็ได้ ประเทศเขาไม่ได้มีสื่อสารบนชั่วอย่างพวกมึงนะฮะที่คอยด่าไปยันลูกยันหลานลูกเขาตัวเล็กๆส,สองขวบสมงขวบมึงยังด่าเลยพวกมึงมเป็นอะไรกันนะฮะอีกคนที่ผิดหวังทั้งนั้นล่ะค่ะที่มาแทงพักเพื่อไทยในวันนี้นะฮะแล้วบางคนไม่ได้แทนข้างหลังแม่งแทงตรงหน้าเลยพักการเมืองบางพักก็แทงให้เห็นๆแล้วยังไงไปไม่เป็นก็ต้องกลับลำ่ะวันนี้ที่ฉันบอกว่า อย่าลืมนะคะว่าพักเพื่อไทยเนี่ยวันนี้นโยบายของเขาเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องไอ้ที่แหกปากบอกให้เพื่อไทยยุบสภามึงมึงระวังไว้เถอะเฟสสามนะคะที่จะได้หนึ่งมื่นบาทอายุต,ตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปถ้ามึงไปกดดันให้เขายุบสภา<ๆ>เกิดการยุบสภาขึ้นมาเมื่อไหร่คนเหล่านี้เขาเสียผลประโยชน์เขาจะเอามึงไว้ไหมคะกูถามมึงหน่อยนะคะ แล้วยังมีเรื่องของไอ้พวกที่แบบว่าออกมาพูดทวงบุญคุณพักเพื่อไทยได้อาน,นิสงจากจากการตายของประชาชนได้อาน,นิสง์จาก80ศพแล้วไม่ต้องมาพูดนะว่า7.5ล้านเนี่ยไม่ต้องมาทวงบุญคุณควายพักเพื่อไทยไม่เคยทวงบุญคุณและ7.5ล้านเนี่ยเขาก็ออกเป็นพรบรจ่ายจ่ายไปยันกรือเสตากใบเขาจะทวงความยุติธรรมเนี่ยนะที่ฉันบอกว่าก็ทวงดีๆก็ได้ทําดีๆก็ได้ดไดมาพูดตำหาอะไร หลังจากที่ชัดเจนนะครับว่าไปทา้งนั้นทุกวันนี้แชร์แต่ข่าวฝั่งนู้นทุกวันนี้ก็คือโพสต์ด่าจะฝ่ายนี้แล้วกูถามจริงๆนะค่ะว่าพวกคนอย่างพวกมึงเนี่ยได้ไปเท่าไหร่ถึงจะพอมันต้องแดกจนท้องแตกตายได้ไงถึงจะพอที่ผ่านมาเนี่ยนะฉันบอกว่ามวลชนหรือคนเสื้อแดงส่วนใหญ่เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่เขาเนี่ยนะเขาไม่อยากพูดให้มันบัวช้ำน้ำขุนแล้วก็แล้วกันไปมึงไม่เลิกมึงยังจะ อย่าคิดว่ามึงจะไปแฉเขาอย่างเดียวนะฮะมึงมึงไม่กลัวมึงโดนแฉกันบ้างเหรอแต่ละตัวฮะวันวัน,วนมีแต่คนมาทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงแม้กระทั่งไอ้พรกการเมืองนะฮะที่แบบว่าเป็นคนที่บรรดาแกนนําเคยขึ้นเวทีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสีส้มมึงขึ้นเวทีกันมาหมดแล้วก็ปปสมึงก็ไปช่วยกันเป่ามุกหวีด วันดีคือดีก็มาเคลมนะว่าจะต้องแบบนู่นนี่นั่นแล้วเป็นยังไงคะถ้าจะทวงวันนี้ฉันบอกว่าไปทวงพวกนี้สิและอภิสิทธิ์สุเทพมึงปล่อยให้มันนอนเกาตูดอยู่ทําไมมันเป็นคนที่ทําเรื่องไอคนที่มาทวงในแทนที่จะไปทวงกับทางนั้นมาทวงกับเพื่อไทยมาจนถึงวันนี้ดิฉันถามว่าการเป็นพักการเมืองหรือการเป็นรัฐบาลในวันนี้มันไปสั่งใครได้เหรอถ้าเขาสั่งใครได้เขาก็ไม่ต้องโดนตรวจสอบสินะนายกเสถาก็คงไม่ต้องโดน นะฮะหรือแพรทองทานก็คงจะไม่ต้องมีเรื่องแค่คนมาร้องอ่านะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีอีกนะคะวันนี้ต้องขอขออนุญ,ญาตเพราะว่าแบบคันปากมากนะฮะคุนตีนกันมากนะะักนะฮะอีกหนาตกรถขนผักนะคะไลฟ์สดไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อใครนะ,ะเป็นอะไรมั่งละกระตุ้งกระติ้งยี้อะไรของมันดูแคลนเขาสารพัดขอโทษนะคะเขาไปขับถ่ายบนหัวมึงได้ไง ไปด่าเขาเอามันเรียกยอดคนติดตามนะคะโอ้โหเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักการเมืองมาตลอดไม่มีใครสนใจดูมึงมาด่าแพทองทานมาด่าทักษิณมาด่าเสื้อแดงมาด่าเพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะไอพวกติงทั้งหลายก็เข้าไปโอ้โหนะไลฟ์สดเสร็จก็ขายของมึงต้องขอบคุณเขานะคะเพราะว่ามีทําให้มีลู่ทางทำมาหาแดดต้องขอบคุณเขาค่ะถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ด่าเขามึงก็ไม่รู้จะทาอะไรแดกค่ะอันนี้พูดตรงๆนะคะ มาอ้างอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเคยเคยทาร้ายกัน <_ d ance> ทั้งพ่อเขามาถึงอาเขามาถึงรุ่นล,ลูกเขามึงยังไม่เลิกนี่มึงต้องเป็นคนยังไงที่บ้านมึงเอาอะไรให้แดกคะจิตสำนึกของความเป็นคนพวกมึงมันมีไหมนะคะเที่ยวามาโนว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยทั้งๆมึงไ่ได้ฆ่าเขาแล้วสุดท้ายทาไมเขาเป็นนายกสุดท้ายมึงคืออะไรมุดอยู่ในติ๊กตอกกันแหละควายยังไม่สานึกอีก ส่วนใน้คังคร,ครบวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าขอบคุณคุณแต้นที่ออกมาพูดและดิฉันเชื่อว่าถ้ายังไม่หยุดพูดนะคะมึงไม่รอดแน่อาจจะไม่รอดเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าทักษิณจะไปแจ้งความมึงหรือว่าฝ่ายการเมืองที่ไหนเขาจะไปยุ่งกับมึงนะคะวันไหนมีคนไปยื่นนะคะไปร้องให้ถอนประกันเนี่ยมึงโดนแน่เพราะเงื่อนไขในการให้ประกันไม่ได้ให้มึงออกมาพูดแบบนี้วันดีคืนดีไปนั่งพูดอยู่กับใครรู้ไหมคะ ไปด่าทักษิณน,นะไปด่าทักษิณไปด่าพักเพื่อไทยแล้วก็ไปด่านายกกับไอ้พวกที่มึงเองเนี่ยนะเคยช่วยกันด่าเขาลุมกระเทืบเขามึงอัตลบัตสัตว์ตั้งแต่ตอนก่อนออกจากคุกแล้วค่ะอีควายมึงไม่ต้องมาด่าคนอื่นนะคะมึงทําได้ยังไงวันดีคือดีมึงไหลรวมกันวนๆเข้าบ่อเกิดไปโงอกอยู่ในคอหานเห็นแต่หน้าพวกมึงแล้วก็มานั่งด่าเขามึงสูงส่งตรงไหน นักโทษสองคำก็ต้องกลับไปติดคุกก้มลงดูกําไรเอ็มที่ข้อเท้ามึงด้วยไอ้ค,คันคกมึงยังไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะส่วนทักษิณชินวัตรได้ค่อยรับพระพราชทานอภัยโทษแล้วส่วนมึงเนี่ยไม่รู้จะได้กลับคุกวันไหนมันไม่ได้อยู่ตลอดไปแล้วค่ะก็ยังแปลกใจว่ายังไงมันออกมาพูดอะไรได้เยะแยะมากมามีใครเป็นแบคหนุนหลังอยู่เหรอมึงถึงได้ออกมานั่งพู้เจ๋อเจ่ออย่างนี้ไม่ต้องห่วงะ คือจะมาพูดอะไรเอามันฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วเขาปล่อยให้พูดมาเป็นปีเนี่ยนะคะก็ยังไม่รู้สึกสำนึกมึงจะโกรธจะแค้นอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเอาเรื่องของคือเกียดเขาแล้วทาไมถึงไปพูดถึงเรื่องการเมืองคนที่ออกคนที่ทํารายการเอาคนออกมาแล้วก็มันสร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนสร้างอะไรที่บิดเบือนกับสังคมแล้วก็ประเทศชาติเนี่ย มันทำไมถูกยกย่องทำไมถูกสื่อเนี่ยนะเชิญไปลอยหน้าลอยตาพูดมันมีความสำคัญอะไรประเทศไทยเนี่ยนะท่าบอกว่าถ้าไม่ได้มีคนพวกนี้นะฮะมันจะเป็นยังไงคนที่ดีคนที่เก่งของมันมีเยอะแยะมากมายแต่เพราะจริตของไอ้พวกที่เป็นนักจัดรายการหรือจริตของช่องหรือจริตของผู้ดที่เป็นเจ้าของรายการเนี่ยจริตมึงต้องการไอ้คนคนี้มานั่งพูดแทนใจมึงถูกต้องไหม มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีความสําคัญอะไรแต่ว่าเขามาพูดแล้วมันสะใจมึงไงมึงจะพูดเองไม่ได้เพราะมึงจะโดนฟ้องโดนอะไรนู่นนี่นั่นมึงเป็นสื่อนะคะอ่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ชอบมึงจะเชิญออกมาเขามาพูดเหรอเพราะนั้นมึงอ่ะตัวมึงเองอ่ะไอตัวคนที่เชิญนี่แหละตัวแสบตัวดีนะคะแล้วเสร็จแล้วก็มาถ้าเกิดว่าไปว่าอะไรเขาบอกว่าไปคุกคามสื่อเวลามึงคุกคามชาวบ้านเขามึงเคยคิกบ้างไหมมึงเป็นแค่สื่อสื่อไม่ใช่เทวดาสื่อดีก็มีสื่อไม่ดีก็เยอะแยะ สื่อสารมวลช่วยอย่างพวกมึงไม่ควรจะอยู่มาได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำไป